โซสวย
Yeah, it's all iron inside.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Everything iron.
แก้ม like this one. สวยมาก อันนี้ก็ห้องน้ำ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะทำเป็นช่องแสง
Yeah.
เพื่อไปติดพัดลม
ห้องน้ำ มีน้ำร้อนด้วย
Oh, no.
สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนยายเพ็ญมาเกษตรวิสัยมาเบิ่งบ้านน็อกดาวน์คุณทิมอยากสิเบิ่งบ้านน็อกดาวน์เนาะค่ะเนาะเพื่อจะให้หลานสาวหลานสาวเบิ่งหลายหลายหลัง แต่ว่าหลานสาวมักบ้านหลังนี้ มันมีชั้นสองค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ยมันมีชั้นสองด้วย หลังนี้ก็เบิ่งแล้ว ทุกหลังจะมีห้องน้ำทุกหลังสิมีห้องน้ำเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็มีห้องน้ำแต่ว่าบ่มีชั้นสองคืออันนี้เนาะค่ะเนาะคุณทิมเบิ่งหลังคุณแล้วขึ้นไป <laughs> เบิ่งหลังคุณแล้ว เบิ่งว่าหลานสาวสิมาพอหลานสาวมักหลังนี้ มันมีชั้นสองไหมคะทุกคนค่ะ บ้านนอกดาว หลังนี้ราคา 359,000นี่คุณทิมให้ที่ร้านไร่หนึ่งเนาะค่ะเนาะถัดจากบ้านน้องสาวนั่นแหละค่ะ ให้ที่หลาน ที่นี่ว่าสิซื้อบ้านให้หลานสาวสิซื้อเป็นแบบนี้เลยว่าซั่นเป็นบ้านนอกดาวว่าซั่นค่ะทุกคนแต่ว่ายายเพ็ญก็บ่เห็นด้วยปานใดเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญว่าอยากสร้างเอาแต่ว่าคุณทิมยืนยันว่าสิซื้อบ้านแบบนี้ให้หลาน
See that one?
ให้หลานอยู่ผู้เดียวเด้
This one got roof like this, 225.
<laughs> ให้อยู่ผู้เดียว เออพ่อแม่ก็ให้เขาเฮ็ดใหม่ต่างหากว่าซั่นว่านะงามบ่ค่ะทุกคน You look inside this one already?
Yeah, nice.
Yeah.
It just
มีหลายทุกคนหลายหลังมากบ้านนอกดาวอยู่เกษตรอยู่ใกล้ๆร้านอาหารบึงจระเข้ค่ะ ถัดจากบึงจระเข้มาหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะเนี่ย อยู่ฝั่งเดียวกันเลยคุณน่ะอู้หลายหลังคุณเพิ่นเฮ็ดอยู่ด้านในอีกเนาะค่ะเนาะ หลังนี้หลายปานใดค่ะ
205,000 บาทค่ะ ราคาเดียวกันก็หลังเมื่อกี้
เมื่อกี้นี่
อันนั้นเป็นทรงญี่ปุ่น อันนี้ทรงกล่อง
อ๋อ
ขนาดเท่ากันค่ะ
200,000เท่าไหร่ก่อน
205,000 บาท
It's a little bit bigger, yeah.
ค่ะ
205,000 บาท โอ้ 205,000
And see the toilet more big, everything.
เอออันนี้ห้องใหญ่ห้องน้ำใหญ่กว่า
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นสีขาว อันนี้เพิ่นบอกว่ากันความร้อนได้พร้อมเลยค่ะทุกคน
See, already have all lights.
ค่ะ
กันความร้อนได้
สนใจก็รู้
เนี่ยมีสองห้องเนาะค่ะแต่ไม่มีห้องครัวอะไรใดทั้งสิ้น คือว่าถ้าซื้อก็คือซื้อให้หลานอยู่ผู้เดียว แล้วก็เฮ็ดครัวเฮ็ดอีหยังใหม่เอาจังซี่เนาะค่ะเนาะเอาไว้ให้หลานนอนซื่อๆจังซี่แหมค่ะทุกคน <laughs> คุณทิมเนาะค่ะเนาะ
Oh, okay, and then you just something on right there. Walk. Okay.
หลังนี้ก็
Soda.
กระทัดรัดดี อันนี้เท่าไหร่
<laughs> Gam said for Coca
คะนี่
ตัวนี้ 105,000 บาทค่ะ
soda. All right.
Just one room เหรอคะนี่
Yeah.
155,000 บาท
Yeah, no hanam.
No ห้องน้ำ
ค่ะ
ไม่มีห้องน้ำอ๋อ อันนี้ราคา
55,000
155,000แต่ไม่มีห้องน้ำอู้หลายแฮงหลาย หลังแฮง
Yeah, but for just easy like that, see that? It's got hanam in it.
What? This one
Yeah.
too small. She have to have put shirt too honey. Have room for shirt. มันหลังเล็กไป
นี่เป็น3.5 คูณ 4 เมตร
โอ้หลายแท้
อ่า
ของมาจากหกว่าหลาย
เริ่ม
อันนี้มีห้องน้ำบ่ค่ะ
Well, this one have back door.
ตัวนี้เป็นลูกค้า สั่งเจาะประตู
See, then you could have cooking
เพิ่มด้านไป
อ๋
room.
ทำห้องน้ำเอง
อ
ด้านหลัง
อันนี้สิสำหรับเฮ็ดห้องน้ำอันนี้แม่แก้ม อันนี้เท่าไหร่คะนี่
ราคา 155,000เพื่อน
155,000
ตัวเล็กตัวนี้ก็ 139,000 บาท อันนี้ลูกค้าสั่งมาทำคลินิก
อ๋อ this
See, that's just two rooms.
customer order already for make clinic.
Ah.
Yeah. อ๋อลูกค้าสั่งเอาไปเฮ็ดคลินิกค่ะทุกคนค่ะผู้ใดสนใจเนาะค่ะเนาะอยู่เกษตรค่ะทุกคนค่ะ
And that's
อยู่ข้างๆร้านอาหารบึงจระเข้ถัดบึงจระเข้มาหน่อยนึง
So how much for just simple one like this?
อันนี้เท่าไหร่คะนี่
อันนี้139,000 บาท เฮ็ดแล้วอยู่ด้านหน้า
100 30
Yeah.
39,000 139,000 โอ้39,000ปลายมันค่ะทุกคนเบิ่ง
39,000
Same อันนั้นบ่ทันแล้วอันนี้แล้วแล้ว
ค่ะ
ราคาส่ำกันกับเมื่อกี้แกง
ค่ะ ถ้าไม่มีห้องน้ำก็จะอยู่ 110,000 บาท
อ๋อแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีทุกคนข้างบนเห็นบ่นี่เฮ็ดดีอยู่กันความร้อนเด้ มันบ่ร้อนเนาะค่ะเนาะ
And where can they take deliver, bring to? Can they do go Pia or?
แล้วส่งไปที่ต่างๆไหมพะเราถาม
ลูกค้าอยู่ตรง
อยู่พยัคฆ์ค่ะ
ส่งฟรีค่ะสำหรับเดือนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีเห็น
อ๋อ this month have promotion send free.
Really?
Yeah. อันบ่มีหลังใหญ่กว่านี้บ่มีแม่นบ่ค่ะมีแต่แค่สองชั้นนั่นติ
ถ้าหลังใหญ่สิเป็นทรงตัว L สิอยู่299,000 บาทค่ะ ถ้านี่เรียบร้อยค่ะอยู่ด้านหลัง
มีโชว์บ่
มีแต่ว่าถ้านี่เรียบร้อยกับเบิ่งเป็นโครงรูปร่างบ้านไหนอยู่
อ๋อ
ได้เป็นบ้านสองหลังเนาะ
คุณทิมสิเบิ่งบ้านนอกดาวน์ให้หลานค่ะทุกคน ให้หลานไว้นอนอย่างเดียว เนาะค่ะเนาะให้อยู่ผู้เดียวว่าซั่น
Nice.
ด้านหลังมีอีกบ่หลานสาว
ด้านหลังจะมีเป็นระเบียงค่ะ ถ้าเป็น ทรงตัว L
อืม
อันนี้350,000 350,000
หลังนี้บ่ค่ะ
ค่ะถูกค่ะ
หลัง
ก็จะเป็นหลัง4 เมตร หลัง6 เมตร แล้วก็มีศาลาด้วย
This
ค่ะ
350.
And
แต่ราคาประมาณ
away.
แก้มไรแก้มไร
ซ้ำกัน เป็น เข้าทางนี้แล้วก็จะต่อประตูออกเข้าทางนี้ค่ะได้
อืม ค่ะ
ถ้าไม่เอาศาลาก็อยู่299,000 บาท ไม่เอาศาลาตัวนี้
If not need this one.
Yeah.
Yeah, come down. 200,000เท่าใดคะ
299,000 บาทค่ะ ถ้าไม่มีศาลา
290,000
ค่ะ
If you not need it ถ้าบ่เอาศาลาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็พร้อมอยู่ได้เลย
แต่ประมาณนี้แหละค่ะ
พร้อมอยู่ได้เลย
เป็นอันนี้บ้าน3 คูณ 4อันนี้บ้าน3 คูณ 6ห้องน้ำจะอยู่ หลังนี้ค่ะ
โอ้มาลุงฮักกำเดนี่หาซื้อบ้านนอกดาวให้อีก ที่ก็ให้เป็นไรคนนี้ดิ ให้ที่หลานสาว ให้ที่หลานสาว1 ไร่ เออ ที่ว่าขายให้น้องชายนั่นแหละค่ะทุกคนเอาไปเอามา
แต่ว่าสองชั้นนี้เป็นหลัง
คุณทิมก็เลย ยกให้ไปเลยเนาะพ่อเนาะ
แรกที่มา
<laughs> ยกให้ไปเลย เพราะว่า
<laughs> Yeah, she want the best.
ให้แต่ว่าพันในจ่ายเงินกันจังซี่แม่ค่ะทุกคนตกลงเลยว่ายกให้หลานไปเลย ฮะ
หนูจะตกแต่งอะไรเพิ่มได้นะ ไม่ต้องตามนั้นก็ได้
เอาเก็บมักอีหยังก็มักสั้นสั้นสองสิ
ลองตัด
เขายังมักสองบ้านสองสั้นไปเบิ่งอีกติล่ะ
เดี๋ยว ไปดูอีกก็ได้
Now, this one will have roof like this.
ไม่ค่ะ
วัดหันนี้
This one here, will this have roof like this?
เออสองสั้นนี่สิมีหลังคาเป็นแบบอันนี้บ่ เป็นแบบนี้บ่หลังคาแบบนี้บ่เฮ้ยปล่อยแบบนั้นเลยติ
ไม่เรียบค่ะ เป็นทรงกล่องอะค่ะ
อันนั้นคือเรียบร้อยแล้วมันบ่
Oh.
ค่ะเรียบร้อย
นั่น อ๋อ that they finish already ค่ะนี่ like that
ใช้ทรงกล่อง
อ๋อเออเออเป็นเรียบ
ค่ะ เหมือนเป็นสองสัตว์สองสัตว์กล่อง
จ้ะ
แต่ตรงบันไดนี่มันแคบเราก็จะทำเป็นราวจับให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
สิติอยู่หม่องหนึงแหม
ตีมังไดค่ะ
ห้องน้ำมันน้อยแฮง
อ๋อ ถ้าเกิดห้องน้ำกว้างขึ้นตัวบ้านก็จะแคบลง
อ๋อ
แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้ห้องน้ำเพิ่มก็ได้แต่เราก็จะทำห้องน้ำให้ใหญ่ขึ้นได้
ค่ะ ลืมราคาไปแล้ว
359,000 บาทค่ะ
359,000ทุกคนนี่ สองสั้นนี่
ได้อยากแก้มากกว่าแบบนี้ก็ทำได้
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องทำเลย
คือแบบมีแบบว่าคือเฮาแบบ มาออกแบบร่วมกันจังซี่แม่นค่ะจังซี่ก็มีแม่นบ่
ได้ค่ะได้ นี่แม่นค่ะ
อ๋อ
เอาคุยกันเบิ่งว่าลูกค้าอยากได้ประมาณใดแล้วเขาเฮ็ดได้บ่จังซี่นะค่ะ
ค่ะ
หนูอยากได้ตัวนี้บ่
เขาจะได้สองชั้น อยู่ด้านในนี่บ่มีหลังใหญ่
แบบนั้นก็ได้
แล้วแม่นบ่
ก็สิมีเฉพาะซ้ำนี่แหละค่ะก็สิมีตัว L ที่เป็นไอ้เบิ่งก่อนก็ได้ค่ะตัวนั้น
เออ go look one more ค่ะนี่
ตัว L ที่ไม่มีศาลากับตัว L ที่มีศาลา
แบบอันนี้อะที่มีศาลาก็โอเคอยู่ค่ะติดสอง
อ๋อ
สองชั้นมีผู้ใดมีได้เลยละแวกนี้
ได้ทั้งสอง
Now, ask her if somebody wanted to put on cement posts like 2 met up, can do?
อันนี้ก็ สวย
How high can you make up?
อ๋อถ้า สมมุติว่าเขาอยากสิแบบว่าเฮ็ดให้สูงขึ้น
If you
หลายกว่านี้บ่ได้ค่ะ
No, they not make more big more high ค่ะนี่ they make like this.
Okay, but have to stay down, cannot go up.
แต่ว่าถ้าเขาสมมุติว่าเขามีพื้นสูงไว้แล้วก็
อ๋อได้ค่ะเสริมต่อหม้อ
Yeah, you can make in your house more high weight.
นี่ค่ะ
Yeah.
หลังไหนคะ
นั่นคือหลังเดียวกัน
อันนี้
ค่ะกับต่อกับตัวนั้น
สรุปแล้วมันจะห้องสามห้องบ่
ก็ ตัวนี้เป็นห้องโถง แล้วก็ตัวนี้เป็นห้องนอนกับห้องน้ำ
อ๋อ
ต่อกันเป็นบ้านสองหลัง
อ๋อห้องน้ำก็กว้างอยู่เด้อวันนี้ค่ะถ้าแบบนี้กว้างแต่ว่าคือสิแพงมากเลยหลังนี้แม่นบ่
ค่ะ กับ299,000 บาท
อ๋อแบบนี้โอเคกว่าได้ละเกม เนี่ยมันได้สามอันนี้
ก็คือ350,000ร่วม
อันที่ดูในรูปอ่ะมันเหมือนกันไหม
ศาลานั่น เหมือนกันค่ะ
ไม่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 
อันนี้พี่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกันเพราะอันนี้จะเป็นด้านนี้ค่ะคือมีศาลาด้วย
อ๋อ
ถ้าไม่มีศาลาก็จะเป็น
สาระ
ชอบศาลาใช่ไหม <laughs> เอาไปกิน หมูกระทะ
Oh, this is one Gamsey?
This one นี่ she want to show we remember have three room.
Oh, I like this. That's nice.
โอ้ยลุงเพิ่นก็มักจะอีหยังดอก มันน้อยโพดพ่อใหญ่ เขาจะไปอยู่จังใด No have room for shirt, too small.
No, I know, but it looks way. I like
แต่มันก็สวยว่าซั่น
อันนี้ก็
อันนี้กับเป็นตัว L มันบ่คะนี่
ค่ะตัว L เรามีศาลา
อ๋อนี่ไงนี่ไง แก้มนี่ไหมลูก นี่
ก็คือตัวที่หนูแก้มซี่นี่แหละค่ะ
แบบเมื่อกี้เลย
this big, yeah.
Yeah, อันนี้
อันนี้ยังไม่เรียบร้อย
and then she give this one too.
ใช่แล้วก็มีศาลา
Give this one too for sit outside.
ก็จะมาเชื่อมต่อกัน
Same she show same this one.
Oh, this is
Yeah.
yeah, this one.
เอาราคา350,000นี่ค่ะ ทุกคนค่ะนี่แต่ว่าบ่ทันได้แล้ว
ค่ะ ก็จะเข้าทางนี้แล้วก็อ้อมไปทางโน้น
อันนี้จะเป็นศาลาอยู่ตรงนี้คืออันนี้
ค่ะเดี๋ยวจะเชื่อมต่อกันอยู่ค่ะมันยังไม่เรียบร้อย
เพิ่นบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้ต่อกันเนาะค่ะเนาะ นี่เอาเบิ่งอันนี้แก้มนี่อันเพิ่นต่อกันอยู่ด้านนี้ไว้ โอเค อึ๊ช มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศนอกบ้านมื้อนี้ค่ะทุกคนค่ะ
อันนี้จะเป็น
พาหลานมาเบิ่งบ้านนอกดาวอันนี้สิเป็นห้องน้ำแม่นบ่ค่ะ
นอนอยู่ด้านใน ค่ะห้องน้ำห้องนอนจะอยู่ด้านใน
อันนี้คือจะเป็นห้องนอนค่ะทุกคน นี่ อันนั้นก็จะเป็น
มอง
หม้องนั่งเล่นข้างนอก
ไว้เก็บ ซักผ้าบ่เนี่ย
อันนี้คือหยังคะนี่
ก็
ซัก
แล้วแต่
ห้องเสื้อผ้าแล้วแต่แม่นบ่
ค่ะ คือถ้าลูกค้าอยากกั้นมากกว่านี้ก็ได้
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเตียงนอนเฮ็ดมีห้องเสื้อผ้าได้ลูก
แล้วก็ห้องสปา
ใช่ห้องนอน ห้องเสื้อผ้าเขาก็เอาไว้ด้านนั่นด้านใน
ตัวนี้มันจะเป็นตัว6 เมตร ตัวนี้จะเป็นตัว4เมตร3คูณ4 3คูณ6
อันนี้คือหลังหนึ่งเลยเด้นี่350,000นี่แก้มนี่
เหมือนบ้าน เหมือนบ้าน
กับบ้านน่ะ หลังหนึ่งเลย
ค่ะ
บ้านหลังหนึ่งเลยนะทุกคน อันนี้บ่ทันได้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เป็นบ้านหลังที่เพิ่นโชว์อยู่ในรูปเมื่อกี้นี่ค่ะ ก็จะมี
นี่เอาไว้ซัก วางเครื่องซักผ้าก็ได้นะกับห้องครัวเล็กๆก็ได้
อันนี้สิเป็นหมองนั่งเล่น
ศาลาไว้กินหมูทะ
นี่ ศาลาหมองนั่งเล่นเนาะค่ะเนาะ ในราคา350,000อันนี้ค่ะทุกคนค่ะ ทุกอย่างเป็นเหล็กหมดเลยเนาะ
ค่ะเหล็กทุบกระไดค่ะ ไม่เป็นสนิมค่ะ
โครงเหล็กหมดเลย Everything iron.
Yes, I see that. Iron and cement board. Yeah.
มีน้ำข้นอยากอยู่หรอบัด
เห็น time we go พยัคฆ์ we go วาปี I see one house.
Yeah.
They buy house like this. เห็นเขาซื้อบ้านน็อกดาวน์แบบนี้ล่ะ
ค่ะพยัคฆ์ก็มีทรงอยู่ค่ะ
นี่มันสิมีกลมๆแบบนี้โชว์น่ะนะเนี่ย
อ๋อ
เร็ว
อันนี้ก็จะมีกลมๆโชว์เหมือนกัน
เออ หลังเขาบ่ได้ใหญ่ปานใดเด้แต่ว่าดูดีมากเลย แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่โทนสีนี้
ค่ะ
เป็นออกสีเขียวขี้ม้าไหม
อ๋อ
งามมาก
แล้ว
I have a really big team.
เฮียอุ้ย
ออเดอร์หมดค่ะ
ซ้ำมาเป็นบริษัทสร้างใหญ่เลยตัวนี้นะ <laughs> เป็นเจ้าของเองบ่คะ
ฮะ
เป็นเจ้าของเองเลยบ่คะนี่
บอค่ะเจ้าของอยู่ข้างใน
อ๋อ
เจ้าของคนเกษตรนี่แหละค่ะ
อ๋อเพิ่นเป็นคนเกษตร
ค่ะ
ไปแล้ว ทุกคนลุงกับหลาน เพิ่นเว้าไว้ตั้งแต่อันนี้แล้วเว้าไว้ตั้งแต่ว่า
ไปซื้อบ้านให้หลาน
สิซื้อบ้าน
ไป
สิซื้อบ้านแบบนี้
อะไรสองชั้นอันกับบ่เคยมีผู้ใดเห็นแบบเราแรกไง เฮ็ดเป็นกลุ่มเป็นหลังแรกเลย
เออหลังนี้ก็ น่ารักดี
ตอนนี้229,000 บาท
220,000
ตอนนี้จะเป็นหน้าจั่วใหญ่
โอ้ look good honey, this one look some good good size, small but look good.
Oh, it's right out big inside <laughs> and on all down there.
Yeah. บ้านน็อกดาวน์ มีห้องน้ำพร้อมเรียบร้อย อยู่ได้เลย ซื้อให้หลานอยู่ผู้เดียวว่าสัตว์พ่อแม่ก็ให้เขาสั่ง ตั้งหากก็ไปยกไว้ไกลๆกัน
แม่ มีบ้านหลักอยู่แล้วเขาก็เอาบ้าน เอาไป
Oh, this one I mean,
อันติดไฟแบบนี้พร้อม
มีโคมไฟให้ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ของลูกค้าสั่งเป็นบ้านแมว
อ๋อ
เป็นคาเฟ่แมว
อันนี้ this customer order this house for cats, house for cats.
House for cat.
Yes.
บ้านแมวคาเฟ่แมว
บ้านแมวพะนะทุกคนลูกค้าเพิ่นสั่งได้นี่
For meow.
สั่งเฮ็ดบ้านแมวว่าซั่น
But look inside.
Yeah, <laughs> because for cats คุณข้างบน
How big is cat?
ก็สิมีกรงพร้อม <laughs> ลูกค้าสั่งเฮ็ดบ้านแมวพะนะโอ้เฮ็ดตามลูกค้าสั่งพร้อม
ใช่ค่ะ
Yeah, they can make same you want. You can order.
Yeah. I like this one though. This
อืม
looks nice.
หลังหนึ่ง
Nice style.
ซุมื้อนี่อยู่จั่งใดก็อยู่ดอกเขาอันนี้เขาทันสมัยแล้วซุมื้อนี้อีหลี
ค่ะบ่จำเป็นต้องมีเก็บเงินเป็นลงเป็นล้านเพื่อสิได้หลังหนึ่งเนาะ
เออ แม่น
ซื้อส่ำนี้ไปอยู่ก็ได้
เป็นจั่งใดล่ะก็ยังมักสองชั้นคือเก่าติฮะ มักสองชั้นคือเก่า
หรือมาตัว L ตัว L นี่
ตัว L โอเคอยู่เดะกว้างเดะ
ก็โอเคอยู่
ตัว L
ตัว L นี่สามารถ
กว้างมันหม้องอยู่ก็หลายอยู่
แม่นอยู่ค่ะ
แม่น
แต่ก็ยังสองชั้นเวลาฝนตกมันก็ยาก
ย้านสองชั้นเวลาฝนตกเป็นตาย้านพะนะเป็นตาย้านดอกสิบ่มีผ้าม่านติเนาะเว้าคือ
แม่นเพราะตรงนั้นมันสิเป็นกระจกโล่งเลยเดะ
เออเราก็ต้องหาผ้าม่านติดเอา
แม่นค่ะตัว L ล่ะเอื้อยว่างามอยู่เดะ
<laughs>
แต่สองชั้นก็จะไม่เหมือนใครเพราะยังไม่มีใครทำรูปแบบนี้ออกมา
มีหลังเดียวพร้อมบ่คะ
ค่ะกำลังเป็นสร้างเป็นบ้านตัวอย่างอยู่ยังทันได้เรียบร้อยเดะ
อืม
So most of these like already have customer or
อะที่สร้างๆนี่เพิ่นมีลูกค้าจองหมดแล้วติ
แม่นค่ะ
Yes,
really?
order already ป๊าด
Wow, you told you good luck.
คุณโชคดีมากเลยว่าซั่น
<laughs> Yeah.
ทุกหลังทุกที่สร้างนี่ทุกคนเป็นลูกค้าที่สั่งแล้วเดะ You know this time I see many people have house like this เด้อค่ะนี่
Yeah.
เห็นหลายอยู่เดะที่เขาว่ามีบ้านแบบนี้
ค่ะ
เขาไปตั้งอยู่นำบ้านเขาแหม
แม่นค่ะเอาไปตั้งเสริมไว้ค่ะ
เออ เสริมบ้านเขา
You don't have to worry about meringue, nothing.
Yeah.
Everything good. All ready to
แต่ว่ามันบ่มีอันพัดอันแอร์เดะเนาะ
แอร์เอาแอร์สามารถติดเพิ่มได้ค่ะ
This อ๋อ
เพราะว่าเป็นโครงเหล็กติดหม้องใดก็ได้
อืม
Everything ready, just hook up non electricity sci-fi.
Yeah.
Good.
จั่งเป็นพวกไอ้ท่อบำบัด
การที่ลูกค้าต้องเตรียมก็
เราต้องไปเตรียมเอง
ค่ะแม่นบอกค่ะบ่เกินแล้วก็เทพื้นรอค่ะ
อืมอืม
นอกนั้นเขาสิไปต่อให้เรียบร้อยค่ะ ฮะทำสัญญาในเดือนนี้ก็ยังส่งฟรีอยู่ค่ะ
อืม
พยัคฆ์เขาก็ส่งหมอโรงพยาบาลพยัคฆ์อยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เดเซนเขาไปตอนพยักทูโอ้ส่งเล่นลงมาเลยติ
แม่นค่ะเพิ่นสั่งสองหลัง
อ๋อ
Oh, I know where it's at. Yeah, I see it.
Yeah,
Yeah.
โอเค now we know.
Yeah.
โอ้เพิ่นสั่งนี่แล้ววะติอืม
แม่นค่ะ
ป้าลูกค้าจองหมดแล้ววะพะนะ
Ask her if she has
<chuckles>
เอาหลังนี้เด้
หลังนี้ก็เป็นออเดอร์ลูกค้าค่ะ
เขาเบิ่งเมื่อกี้นี่บ่
ค่ะ
เขาเบิ่งไป
เบิ่งแล้วก็คือตัว
this for
เต
L เมื่อกี้ที่
โอ้
350,000.
เขาเข้าฟัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวนี้ก็สิส่งหน้าสิเป็นเดือนหน้าเมืองสวงค่ะ
This order already อำเภอเมืองสวงอ๋อพิโตโตโต
Ah,
อำเภอ order อืม
ask her, does she have
อัน
paper?
ใส่สีเดียวเลยติหรือว่าตามลูกค้าสั่ง
ถ้าเป็นข้างหน้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนโทนสีก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่อยากให้เป็นโทนนี้เพราะว่ามันจั่งสิเข้ากันพอดี
อ๋อ
มันจะมีสีเข้มกว่านี้ก็มีค่ะลูกค้าสั่ง
ค่ะ เอาหลังนี่เขาเบิ่งไปนี่
ถ้าในเบิ่งค่ะตัวนี้มันมีห้องน้ำ
อ๋อโอเค No toilet there.
นี่ก็อยากรู้แล้วสิเอาหลังใด <chuckles>
ตัว L กับสองสันเห็นบ่
อ่า
L ก็ได้ อันนี้ก็ได้ L นี่เท่าไหร่ก็ลืมแล้ว
ครับ
350,000ครับ อันนี้
350,000ถ้ามีศาลานำพอมีศาลาก็299,000บาท
350,000เนี่ย อือฮึ
มันไม่มีดูมัน ไม่มีอะไร
She like over there from she show this one we go look
Yeah, that's this one. Yeah.
not finish yet, yeah.
แต่เนี่ยเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงเนาะเข้าไป
หลานสาวมักอันนี้เลยค่ะทุกคน
แล้ว เข้าไปก็จะเป็นห้องนอนห้องน้ำ
ราคา 350,000 พุ่นนะ ป้าเถอะ
Ask her, does she have paper inside with photos that we can take or?
เออมีโบชัวบ่
อ๋อ
Mean you mean like this?
Yeah, from that they sell. Do they have paper with business?
มีอันใบโชว์บ่
ไม่ชอบไหมก็จะมีเป็น
ที่แบบเป็นรูปภาพบ้านแบบนี้
อ๋อมีอยู่ในเพจค่ะ
อ๋อ have
ในเพจบ้านนอกดาว101ค่ะ ในนั้นก็จะมี
they have inside page.
Oh, okay.
อืม
อันนี้ถ้าซื้อก็สิมีส่วนลดให้อยู่ค่ะ
Huh, I'm glad I see this in stock.
Yeah.
She have business card with phone number?
มีอันนี้บ่คะมีไอมีเบอร์โทรบ่คะนามบัตรนะคะ Go look, go stay here. I want แก้มโกไปกับลุงหันหน้ามาพี่ลูก หันหน้ามาทางนี้หันนี้ Come here. โอเค ทุกคน ทุกบ่แม่น คุณทิมเพิ่นสิซื้ออีหลีติ
Here
<laughs> เพิ่นเว้ามาแต่ใดเด้เลี้ยงบ้านน็อกดาวน์ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจั่งใด
add ไลน์มา
สิเข้ามาใหม่
ค่ะมาใหม่ก็ได้ค่ะ
บ่ add LINE ดอกเพราะมันบ่ได้ไกลมากเพราะว่ามักมากินข้าวอยู่นี่
อ๋อบึงจระเข้เนาะ
อยู่บึงแม่นค่ะ
กับเขาวก็แซ่บอยู่ค่ะ
ค่ะ <laughs> โอเคเนาะ so good ขอบคุณ
Yes, yeah.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณ คลิปนี้ก็สิยาวอยู่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้คุณทิมเนาะค่ะเนาะพาหลานมาเบิ่งบ้าน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ ขอให้รักษาสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ